สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการคืนเงินหรือว่าการคืนสินค้ากันนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเราขายสินค้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีลูกค้าคืนของหรือคืนเงินหรือมีการแก้ไขบิลนะครับ คนที่มีสิทธิ์ที่จะทำได้นะครับ จะต้องเป็นผู้จัดการขึ้นไปนะครับ ดังนั้นผมจะลองขายของให้ดูนะครับ ของที่ขายเนี่ยมี 10 บาท 20 บาท รวมทั้งหมดเป็น 30 บาทนะครับ แล้วก็คิดเงินนะครับ เมื่อขายบิลนี้เสร็จนะครับ ยอดขาย 30 บาท ถ้าเราไปที่การปิดกะนะครับ เราจะเห็นว่ามียอดเงินสดอยู่ 30 บาทนะครับ จากนั้นสมมุติว่าลูกค้าต้องการคืนเงินหรือคืนสินค้านะครับ ให้เราไปค้นดูนะครับว่าสินค้าบิลที่ลูกค้าต้องการขายต้องการที่จะคืนเงินนั้นนะครับ เป็นบิลไหนนะครับ เรากดดำเนินการขึ้นมานะครับ เราจะเห็นบิล 30 บาทที่เพิ่งขายไปเมื่อกี้นะครับ เรากดตกลงนะครับ ผมจะเห็นว่าขายปลาฟิชโชแล้วก็ขายสาหร่ายเถ้าแก่น้อยไปนะครับ รวมทั้งสิ้น 30 บาท ถ้าสมมติว่าเขาต้องการคืนปลาฟิชโชนะครับคืนสินค้า 1 รายการ เราก็ไปที่กดที่รูปมือตรงนี้นะครับ คืนปลาฟิชโชนะครับ คืนปลาฟิชโชนะครับ 1 รายการ กดรายการตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเท่ากับนะครับ แล้วก็กดคืนเงิน เลือกตัวนี้เป็นการคืนเงินนะครับ แล้วก็กดถูกตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็คืนเงินแล้วนะครับ หากเราคืนเงินแล้วนะครับ จากยอดปิดกะ 30 บาท ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ เมื่อคืนสินค้าไป 10 บาท ยอดก็จะต้องเป็น 20 บาทนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเงินสด 30 บาท และคืนเงิน 10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นยอดเงินนำส่งก็จะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ ยอดขายทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นยอดเงินสดนำส่งคือ 20 บาทสำหรับกะนี้นะครับ เพราะว่าเราได้คืนของไป 1 ชิ้นก็คือคืนเงินไป 10 บาทนั่นเองนะครับ